First things first. What's your name?
สวัสดีครับ พบกับผม KongGun Gaming อีกเช่นเคยกับช่วง konggun Talk ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกมอย่าง Alan Wake ทู กับภาคต่อที่ต้องรอคอยกันมายาวนานถึง สิบสาม ปีกันเลยทีเดียว ก่อนที่เราจะไปพูดถึงภาค สอง ครับ เราย้อนทำความรู้จักกันก่อนกับเกมภาคแรกกับ Alan Wake เกมแอคชั่นผจญภัยที่พัฒนาโดย Remedy Entertainment และเผยแพร่โดย Microsoft Game Studio เกมดังกล่าววางจำหน่ายในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบ สำหรับ Xbox ทรีซิกตี้ เท่านั้น และวางจำหน่ายสำหรับ พี ซี ตามมาในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบสอง เวอร์ชัน Remaster ที่วางจำหน่ายสำหรับ PlayStation โฟร์ PlayStation ไฟว์ Xbox One Xbox Series X และ S และ พี ซี ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด และเวอร์ชัน Nintendo ที่วางจำหน่ายในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสอง เรื่องราวในเกมจะเกี่ยวกับนักเขียนนวนิยายชื่อดังอย่างอลันเวกที่เขาหมดไฟในการทำงานไปถึง สอง ปี จึงได้ไปพักผ่อนย่านชนบทที่เมืองเล็กๆอย่างไบฟอร์รัฐวอชิงตันกับภรรยาของเขาที่ชื่ออลิสเพื่อจะเติมไฟในการทำงานและกลับมาเขียนนวนิยายอีกครั้ง แต่ได้เกิดเรื่องราวลึกลับเมื่อภรรยาของเขาหายตัวไปและเขาได้เจอกับผีที่ถูกความมืดเข้าสิงที่เป็นตัวร้ายหลักอย่าง Dark Presence เขาต้องต่อสู้กับมันด้วยไฟฉายและปืนที่เขามีเพื่อพาภรรยาของเขากลับมา เนื้อเรื่องคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ การดำเนินเรื่อง Alan Wake มีความคล้ายคลึงกับทีวีซีรีส์ที่มีตอนต่างๆที่มีพล็อตหักมุมและชวนตื่นเต้น ประกอบด้วยเนื้อเรื่องทั้งหมด หก ตอน และเนื้อเรื่องเสริมอย่าง ดี แอล ซี ก็คือ The Signal และ The Writer ที่วางจำหน่ายในฐานะ ดี แอล ซี ในปีเดียวกัน ตัวเกมวางจำหน่ายและมีซีรีส์ live action ความยาว หก ตอนที่ชื่อ Bright Falls ยังคงเป็นการนำเสนอเนื้อเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนเกม Alan Wake และหนังสือที่เกี่ยวข้องหลายเล่ม และขยายเนื้อเรื่องจักรวาลนี้ใน Alan Wake อีกด้วย จริงๆแล้วเนื้อเรื่องมันยาวและซับซ้อนมากๆครับ เดี๋ยวผมจะสรุปคร่าวๆให้ฟัง และผมก็อยากให้ทุกคนไปลองสัมผัสเล่นเกม Alan Wake ภาคแรกกันเองด้วย ถึงแม้ตัวเกมนี้จะผ่านเวลาไปอย่างยาวนานถึง สิบสาม ปี การกลับมาเล่นในยุคปัจจุบันมันก็ยังเป็นเกมที่สนุกกันอยู่ และคะแนนรีวิว Metacritic ถึง แปดสิบสาม คะแนน ที่จะวางจำหน่ายใน Steam และ Epic Store จะมีเกม สอง เวอร์ชันอย่าง Alan Wake ต้นฉบับและ Alan Wake Remaster เกมมี mod ภาษาไทยด้วยนะ อยากให้ลองไปเล่นกัน เอาล่ะมาเข้าเรื่องกันกับเกม Alan Wake ทู เป็นการเปิดจักรวาลอย่างเป็นทางการของ Remedy Connected Universe ที่จะรวมเกมทั้งสองเกมอย่าง Alan Wake และ Control เข้ามาอยู่ในจักรวาลเดียวกัน และเกมอื่นของค่าย Remedy อย่าง Max Payne และ Quantum Break จะไม่ได้ถูกนำมารวมในจักรวาลนี้ เพราะได้ติดสัญญากับทางค่ายอื่นอยู่อย่าง Max Payne ก็ได้ติดสัญญากับทาง Microsoft เอ้ย Rockstar และ Quantum Break ก็ได้ติดสัญญากับทาง Microsoft แต่ละตัวละครของ Max Payne และ Quantum Break จะถูกนำมาปรับเปลี่ยนบทบาทเป็นตัวละครใหม่เพื่อให้เข้ากับจักรวาลใหม่นี้นั่นเอง Remedy Connected Universe จะเกี่ยวกับการต่อสู้กับพลังเหนือธรรมชาติที่ต้องป้องกันไม่ให้มันออกมาคุกคามโลกมนุษย์ เปรียบเทียบง่ายๆครับก็เหมือนกับ Doctor Strange ที่ปกป้องโลกจากมิติมืดที่คุกคามโลกจากดอนมามูนั่นแหละคล้ายๆกันนะ เกมซีรีส์ Alan Wake และ Control ของ Remedy ถือว่าอยู่ในจักรวาลเดียวกันที่เรียกว่า Remedy Connected Universe โดยเนื้อหาเสริมภาค เอ ดับเบิลยู อี ของเกม Control เป็นตัวเชื่อมทั้งสองเกมเข้าด้วยกัน ผู้เล่นไม่จำเป็นต้องเคยเล่นเกมของ Remedy มาก่อน ก็สามารถเข้าใจกับเนื้อเรื่องของ Alan Wake ทู ได้ จากเกม Control นะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ รัฐบาลสหรัฐได้ก่อตั้ง Federal Bureau of Control หรือหน่วยงาน บี เอฟ ซี ซึ่งเป็นหน่วยงานลับของรัฐบาลสหรัฐที่ได้รับการมอบหมายให้ควบคุมและศึกษาปรากฏการณ์ที่ละเมิดกฎแห่งความเป็นจริง หรือหน่วยงานที่ศึกษาเรื่องเหนือธรรมชาติเพื่อป้องกันและปราบปรามเหตุการณ์เหนือธรรมชาติต่างๆ เพื่อไม่ให้มันคุกคามโลกมนุษย์และส่งผลร้ายต่างๆที่จะตามมานั่นเอง ในเกม Control มีการพาดพิงถึง Alan Wake ซึ่งเป็นหนึ่งในเกมก่อนหน้านี้ของทาง Remedy ที่มีธีมคล้ายคลึงกันในเรื่องอาถรรพ์และพลังเหนือธรรมชาติ ดี แอล ซี เสริม เอ ดับเบิลยู อี ของทาง Control เป็นการ crossover ระหว่าง สอง ซีรีส์นี้ ซึ่ง Remedy กล่าวไว้ว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของจักรวาล Remedy Connected Universe ในปี สองพันสิบ Alan Wake ได้ค้นพบกับความมืดปริศนาจากทะเลสาบ Cauldron Lake ในเมือง Bright Falls พลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงเรื่องราวที่เขาเขียนให้กลายเป็นจริงได้ ที่ในเกมภาคแรกตัวอลันจะได้ต่อสู้กันเพื่อช่วยภรรยาของเขาออกมา และเขาได้เจอกับปีศาจแห่งความมืดที่มีชื่อว่า Dark Presence ตัวร้ายหลักของภาคหนึ่งและสอง ที่ต้องการความสามารถของเขาในการเขียนนิยายสยองขวัญที่ทำให้มันมีพลังอำนาจและมีตัวตนขึ้นมาในโลกแห่งความจริงเนื้อเรื่องใน Alan Wake ทู จะต่อจากภาคแรกหลังจากเขาได้ช่วยภรรยาของเขาออกมาได้จากโลกแห่งความมืด แต่ตัวอลันเองได้เข้าไปติดอยู่ในโลกแห่งความมืดหรือที่เรียกว่า Dark Place แทนเอง ซึ่งจะต้องหาทางออกด้วยการเขียนนิยายเพื่อให้ตัวเขาได้ออกมาสู่โลกแห่งความจริงให้ได้อีกครั้ง Alan Wake ทู คุณจะกลับมาสู่เกมสยองขวัญเอาตัวรอดเชิงจิตวิทยานำโดยตัวเอกสองคนจากโลกที่แตกต่างกันถึงสองใบ ซาก้า เอนเดอร์สัน เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ผู้มีพรสวรรค์ที่ถูกเรียกไปยังเมืองเล็กๆอย่างไบฟอร์ที่ Pacific Northwest เพื่อสืบสวนคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นหลายครั้งในเมืองและได้พบกับพลังเหนือธรรมชาติ อลันเวก นักเขียนที่ติดอยู่ในมิติ Dark Place กับความจริงอันน่าสะพรึงกลัวที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการเขียนนิยายของเขา เป็นเวลากว่าหลายปี แม้ว่าเขาจะไม่เคยเจอกันทั้งสองก็เชื่อมโยงถึงกันด้วยความเป็นจริง การกระทำของพวกเขาสามารถเปลี่ยนแปลงอีกโลกหนึ่งได้ เมื่อเหตุการณ์ที่อลันเวกเขียนไว้ในเรื่องราวสยองขวัญทำให้ไบฟอร์ถูกครอบงำด้วยความมืดเหนือธรรมชาติ ทั้งเอดิสันและเวกจะต้องใช้พลังของแสงสว่างเพื่อเอาชีวิตรอดและปกป้องคนที่พวกเขารัก Alan Wake ทู จะดำเนินเป็นสองเส้นเรื่องระหว่างโลกแห่งความเป็นจริงในเมืองไบฟอร์และโลกมิติมืดอย่าง Dark Place เราจะได้เล่นสองตัวละครกับเจ้าหน้าที่แอนเดอร์สันที่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง และอลันเวกที่ติดอยู่ในโลกของมิติมืด ตัวเกมจะสามารถให้เลือกเล่นเส้นเรื่องไหนก่อนก็ได้โดยเฉลี่ยเส้นเรื่องละ สิบ ชั่วโมง และรวมเนื้อเรื่องทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงกันเลยทีเดียว โดยเพิ่มเติมจากภาคแรกเป็นเท่าตัวที่ผมเล่นจบไปในภาคแรกใช้เวลาไปเกือบ สิบสอง ชั่วโมง คุณแซม game director บอกว่า Alan Wake ภาคแรกถือเป็นเกมแอคชั่นที่มีองค์ประกอบสยองขวัญ แต่ Alan Wake ทู ถือเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดสยองขวัญหรือ Survival Horror อย่างแท้จริง และถือเป็นเกมแนวนี้เกมแรกของบริษัท ศัตรูภายในเกมยังคงเป็นพวก Taken หรือพวกคนที่ถูก Dark Presence ควบคุมด้วยความมืด เมื่อเปรียบเทียบกับ Alan Wake ภาคแรก Remedy ต้องการให้การต่อสู้มีความรู้สึกที่สมจริงมากขึ้น สิ้นหวังมากขึ้น ทีมงานต้องการให้ศัตรูมีบทบาทมากขึ้นในประสบการณ์ครั้งนี้ เนื่องจากศัตรูที่ฆ่าได้ยากกว่า พวกมันจึงอยู่บนหน้าจอได้นานขึ้น ดังนั้น ทีมงานจึงจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับคุณภาพของแอนิเมชันให้มากขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าศัตรูจะมีความอึดมากขึ้นเพื่อเพิ่มความยากลำบากของผู้เล่น ผู้เล่นจะต้องมีไหวพริบมากขึ้นเกี่ยวกับวิธีการใช้กระสุนและทรัพยากรของคุณ คุณจะสามารถฆ่าศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นหากคุณวางแผนการยิงหรือการใช้ไอเทม สรุปง่ายๆนะครับ คุณต้องใช้ทรัพยากรที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด และจะลำบากมากขึ้นในการต่อสู้ เมื่อคุณใช้ทรัพยากรแบบไม่คิด ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ใน gameplay ของภาค สอง ให้ฟังอีกทีนะ เนื้อเรื่องใน Alan Wake ทู เกิดการฆาตกรรมอย่างต่อเนื่องได้คุกคามเมืองไบฟอร์ชุมชนเมืองขนาดเล็กที่โอบล้อมด้วยดินแดนรกร้างของ Pacific Northwest ซาก้า เอดิสัน เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ที่ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงในการไขคดีที่ดูเป็นไปไม่ได้ ได้เดินทางมาถึงสถานที่แห่งนี้เพื่อสืบสวนคดีฆาตกรรม คดีของเอดิสันกลับกลายเป็นฝันร้ายเมื่อหน้ากระดาษต่างๆในเรื่องราวสยองขวัญที่เธอได้พบในหน้ากระดาษเริ่มจะกลายเป็นความจริงที่คล้ายๆกับเกมภาคแรกนะ อลันเวก นักเขียนผู้สาบสูญได้ติดอยู่ในโลกแห่งความมืดมิดหรือ Dark Place และเขาพยายามเขียนเรื่องราวสยองขวัญเพื่อพลิกโฉมโลกความเป็นจริงรอบๆตัวเขา และหลบหนีออกจาก Dark Place นั่นเอง อลันเวกถูกตามล่าด้วยความมืดมิดที่น่าสยองขวัญและเขากำลังพยายามรักษาสติที่เลือนลางของเขาชิงไหวชิงพริบเหนือเจ้าปีศาจอย่าง Dark Presence ซาก้า อดิสันและอลันเวกเป็นตัวละครสองคนบนเส้นทางการต่อสู้ ดิ้นรนสองเส้นทางในสองความเป็นจริงที่แยกออกจากกัน พวกเขามีหัวใจที่เชื่อมโยงถึงกันในแบบที่พวกเขาไม่อาจเข้าใจได้ ทั้งครุ่นคิดและสะท้อนถึงกันและส่งผลต่อโลกที่อยู่รอบตัวพวกเขา ความมืดมิดเหนือธรรมชาติซึ่งถูกขับเคลื่อนด้วยเรื่องราวสยองขวัญได้ลุกลามเมืองไบฟอร์ได้เปลี่ยนชาวบ้านให้กลายเป็นคนชั่วร้ายหรือพวกเทคเคนและคุกคามผู้คนอันเป็นที่รักของอดิสันและอลันเวกแสงไฟคืออาวุธและพื้นที่ที่ปลอดภัยของพวกเขา ในขณะที่ต้องเผชิญกับความมืดมิด พวกเขาจะหลบหนีจากเรื่องราวสยองขวัญอันน่ากลัวนี้ที่มีแต่สัตว์ประหลาดในที่ที่พวกเขาติดอยู่ภายในเกมนะครับผู้เล่นจะสามารถสำรวจแผนที่ได้มากยิ่งขึ้นมากกว่าภาคแรก และมีรายละเอียดที่ทางทีมงานได้ลงไปสำรวจพื้นที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับป่าไม้ และสภาพแวดล้อมต่างๆให้สมจริงยิ่งขึ้นภายในเกม เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมแปซิฟิกตะวันออกเฉียงเหนือ และต้นไม้ภายในเกมก็เป็นพันไม้ที่มีอยู่จริงในพื้นที่แปซิฟิกตะวันออกเฉียงเหนือจริงๆ พื้นที่ในเกมจะไม่ถึงขั้น Open World แต่ก็สามารถสำรวจได้มากยิ่งขึ้นกว่าเกมภาคแรกหรือกึ่งๆ Open World นั่นเอง ในภาคนี้ผู้เล่นจะสามารถไปกลับระหว่างสถานที่เดิมได้โดยเป็นส่วนหนึ่งของการเล่นเกมด้วย ซาก้า เอดิสัน เธอจะไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่ที่มาไขคดีฆาตกรรมนี้ แต่จะมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของเธอ ในส่วนของ Alan Wake จะท่องในมิติมืดอย่าง Dark Place ในเมืองนิวยอร์กที่เราจะได้ดูอดีตของอลันและกราฟฟิตี้ในเมืองที่เป็นแนวยุค เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ที่ช่วยสร้างบรรยากาศภายในเกมให้ดูมีมิติยิ่งขึ้น และเสียงสะท้อนหรือความทรงจำที่ตกค้างภายในฉากของอลันจะเข้ามาเรื่อยๆภายในเกม ในตอนจบของภาคแรกนะครับอลันเวกได้กระโดดลงไปในทะเลสาบคอนเดนเลกและได้ติดอยู่ในมิติมืดและได้เชื่อมต่อกับโลกใต้ทะเลสาบที่มีโลกใหม่ทั้งใบที่เราจะได้เล่นกันในภาคสองนี้อลันเวกได้ติดอยู่ในนั้นนับตั้งแต่ภาคหนึ่งเป็นเวลาถึง สิบสาม ปี เขาต้องเขียนเรื่องราวใหม่เพื่อที่เขาจะได้ออกจากโลกแห่งฝันร้ายนี้สักที จะมีตัวละครหลายตัวที่ปรากฏขึ้นในเมืองนิวยอร์กซึ่งจะมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับหนังสือบางเล่มที่เขาได้เขียนมันขึ้นมา และตัวอารันเองก็จะมีถึงสองคนด้วยกันและผู้ดำเนินรายการทีวีคนใหม่ Walling Doll ถ้าใครเคยเล่นในภาคแรกนะครับ ก็จะมีรายการทีวีที่เล่าเรื่องราวสยองขวัญไปตามทางในเกมภาคแรก แต่ในภาค สอง นี้ดูเหมือนจะเป็นรายการทอล์กโชว์และจะมีบทบาทสำคัญยังไงเราต้องติดตามกันในเกมภาค สอง กันนะ ระบบการเล่นในภาคนี้จะมีอะไรเข้ามาเพิ่มเติมบ้างมาดูกัน มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับ เนื่องจากเป็นการคาดเดาของผมเอง ที่ได้ดูในตัวอย่างของเกมภาค สอง ทั้งหมด การเล่นหลักๆ ก็คือการหลบศัตรูและเอาแสงสว่างส่องไปยังศัตรูเพื่อที่จะขับไล่ความมืดออกไป จึงจะสามารถจัดการศัตรูได้ อย่างที่ผมบอกไปกันในตอนแรกนะครับ เกมภาคนี้จะเป็นแนว Survival Horror เต็มรูปแบบ และระบบ sound ในเกมทางทีมงานก็ได้จัดเต็มมากขึ้นกว่าภาคก่อน ซึ่งในภาคแรกก็ทำได้ดีอยู่แล้ว ในตลอดเวลาการเล่น ผู้เล่นจะรู้สึกอึดอัดเกือบจะตลอดเวลา แต่อาจจะมีมุกตลกแทรกเข้ามาเพื่อทำให้ผ่อนคลายเหมือนกันในเกมภาคแรกหรือไม่ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ทางทีมงานได้ใส่ใจกับระบบเสียงเป็นอย่างมาก เพื่อให้สร้างประสบการณ์ Survival Horror เสียงการหายใจของตัวละครที่จะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดตลอดเวลาและใกล้ชิดกับตัวละครมากขึ้น เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างเครื่องดนตรีพิเศษที่เรียกว่ามาวิน จะเป็น sound ประกอบที่คุณแทบจะเจอเกือบตลอดทั้งเกม ดนตรีก็มีส่วนสำคัญมากในการเล่าเรื่องส่วนประกอบให้มีความรู้สึกร่วมมากขึ้น ดนตรีประกอบภายในเกมก็ยังคงเป็นวง Poets of the Fall ที่มีเพลงประกอบในภาคแรกด้วยเช่นกัน ที่สวมบทบาทภายในเกมภาคแรกด้วยก็คือวง Old Gods of Asgard ที่อาจจะมีบทบาทมากขึ้นในเกมภาคนี้ มาดูระบบการเล่นกันบ้างว่ามีอะไรเพิ่มเติมและเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างนะครับ อย่างแรกที่ผมสังเกตเลยก็คือ เรามีเป้าเล็งให้ยิงกันแล้วนะ เข้าใจกันก่อนนะครับในเกมภาคแรกที่ไม่มีเป้าเล็งให้ยิงนั้น เพราะว่าตัวอลันเป็นนักเขียนนิยาย ซึ่งจะไม่มีทักษะในการยิงปืนสักเท่าไหร่ แต่กลับกันในตัวอย่าง gameplay ของเจ้าหน้าที่ซาก้าเอดิสันเป็นเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ จะต้องมีทักษะการยิงปืนที่อาจจะทำให้การต่อสู้ราบรื่นขึ้นหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจ ในการต่อสู้ผู้เล่นจะต้องใช้ไฟฉายส่องไปยังร่างของพวก Taken เพื่อให้เผยร่างจริงออกมาถึงจะจัดการมันได้ และในภาค สอง ไฟฉายจะไม่มีการรีแบตเตอรี่กลับคืนมาเหมือนในเกมภาคแรกแล้ว แต่จะเป็นการใช้แล้วหมดไปเลย ซึ่งหมายความว่าการต่อสู้ของคุณ คุณจะต้องคิดดีๆว่าคุณจะต่อสู้หรือหลบหนีเพื่อเอาชีวิตรอด ถ้าหากแสงสว่างของคุณหมดคุณลำบากแน่นอน แต่ในเกมก็ยังมีอุปกรณ์อื่นที่สามารถต่อสู้กับความมืดด้วยเช่นกัน อาวุธใหม่ที่ผมเห็นในตัวอย่างก็จะมีปืนพกของฝั่งซาก้าแอนดิสัน ลูกซองสั้น หน้าไม้ และโคมไฟใหม่ของอลันเวกที่ทำให้สามารถเปลี่ยนสถานที่ได้ ซึ่งมันจะมีหน้าที่ยังไงเราต้องรอเจอกันภายในเกมนะ และศัตรูในฝั่งของอลันก็จะมีทั้งเงาปลอม และพวก Taken จริงๆที่แฝงตัวเข้ามา ศัตรูจะซ่อนอยู่ในทุกซอกทุกมุม และจะไม่มีการ jump scare อย่างเดียวเหมือนในภาคแรกอีกแล้ว ที่มันทำให้น่าตื่นเต้นเข้าไปอีก และในภาคนี้จะมีการผลักศัตรูออกไป เพิ่มเข้ามาด้วยที่จะทำให้คุณถอยไปตั้งหลักและจัดการทรัพยากรต่างๆไปพร้อมกัน
ฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาจะมีห้อง port board ของ Alan Wake และห้อง case board ของ Saga Anderson
ในฝั่งของซาก้าเอนดิสันที่จะเกี่ยวกับการไขคดีต่างๆของเธอ ศัตรูใหม่ที่เห็นในตัวอย่างก็จะมีเพิ่มเข้ามาไม่กี่ตัว เท่าที่เห็นในตอนนี้นะ ศัตรูใหม่ในภาค สอง ที่ผมเห็นจะมีตัวแขนเยอะๆเข้ามา ศัตรูตัวใหญ่มั้งนะ เพราะเห็นแค่เว็บเดียว แล้วก็จะมีศัตรูที่แบ่งตัวได้ประมาณนี้ครับ
เกมจะวางจำหน่ายกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้
จบกันไปแล้วนะครับ จริงๆผมไม่ได้คิดว่ามันจะยาวขนาดนี้นะ ข้อมูลมันเยอะมากๆ ผมสรุปคร่าวๆให้ทุกคนได้ฟังกัน ถ้าไม่เข้าใจก็สอบถามกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าคุณยังไม่เคยเล่นเกมใดเลยของทาง Remedy คุณไม่ต้องห่วงครับ คุณสามารถดื่มด่ำกับเนื้อเรื่องใน Alan Wake สอง ได้อย่างแน่นอน ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันจนจบด้วยนะ ผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์หรือเสริมเนื้อหากันใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ผมดีใจมากจริงๆที่ทุกคนเข้ามาพูดคุยกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ผมคิดว่าอาจจะทำสรุปเนื้อเรื่องของ Alan Wake ภาคแรกและ Control ไม่รู้จะมีใครอยากดูไหมนะ คอมเมนต์กันบอกได้นะครับ เฮ้ย คอมเมนต์บอกกันได้นะ พูดผิด วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ